หน้าตรง น้อยน้อยน้อย นี่น้อยนี่น้อยนับหนึ่ง นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยหมุนนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยก้าวขวานี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยหันไปทางครับ ผนัง น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยเหมือนเดิมเลยก้าวซ้ายไป น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยหมุน หน้า น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยก้าวไปทางผนังนี่น้อย นี่น้อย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 หมุนนี่น้อยนี่น้อยนี่มา เถิดเยอะ มาเยอะขวัญเอ่ยเหมือนเดิมเลยมาเยอะขวัญมองหน้าตรงนะคะหน้าตรงนี่น้อยนี่น้อยนี่ นั่งสายลายหมุนเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ขึ้น ยอพาขวัญไหวจันเพลิดแพรวไป ขวัญมาแล้ว มาสู่ วิ่งกลมไปทางผนัง ขึ้นเก เจ้าหอมลอยลงหมุน พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ไป ขึ้นตามฝนพรำเจ้าอย่าแคลงจะจบแล้วนะคะบาย แดดร้อนแรงเจ้า ฟ้า ไป อยู่ที่ไหนจงมาหมุนรัตดา อิชัยยามาของข้าแพ้ข้าเจ้าจบท่อนแรกนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยน้อยหมุนนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยไปนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยหมุน นี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยน้อยไปนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยหมุนนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยหมุน น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยนี่หมุน นี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยนี่ยา เพลินเพลอหมุนมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ยป้ายนี่น้อยนี่น้อยนี่ หมุน แดนดินไทยหรือฟ้าฟ้าไกลขอให้มา เพื่อนเฮา ไป เพื่อหมุนอย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรมเก่งมากค่ะป้าย หมอกน้ำค้างพรางพรม ขวัญยา เฮินชมป่าเขาลำเนาไพร หมุนไป เชิญไหลทาประทินกลิ่นหอม ดมพยายามให้ชื่นใจ หมุนไป เอา ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลายจะของให้สวยรวยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยจบแล้วนะคะนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยไปเรื่อยๆไม่หมุนแล้วนะคะน้อยน้อยนี่น้อยถอยหลังลงมา นี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่นี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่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 น้อย very good เก่งมาก น้อยนี่น้อยนี่น้อยพอจบแล้วโค้งให้ผู้ชมนะคะน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยช้าลงนี่น้อยนี่ นี่น้อยนี่ น้อยนี่ น้อย 3 4เก็บ3 4โค้ง3 4หันมาทางครูนะคะซ้ายหัน1 2มองผู้ชมหันไปที่ไหล่ตัวเองยืด ยุบ ได้ เก่งมากเลยปรบมือให้พวกเราเลยค่ะ